สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ตาเปี๊ยกพาเลาะพากิน มื้อนี้สิมา เคยกินบ่ สิมาเฮ็ดให้คนน้ำลายแตก หมากค้อครับ หมากค้อ หมากค้อ แกะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ปรุงแล้ว เฮาจะใส่น้ำตาล น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงนัว แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา พริกผงนะครับ เนี่ย มีหลายคนบ้านบ่มีกินนะ คล้ายๆ ว่า ผมเป็นคนบ้านโพนค้อนะครับ จะ ค้อก็หมายถึงว่าต้น มีต้นค้อนี่นะครับ โอ้ย เฮ็ดไปนำน้ำลายแตกไปนำพี่น้อง มา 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 อุ้ย แซ่บๆ ครับ อุ้ย หน่วยกำลังแซ่บๆ เลย